โอเคครับ เดี๋ยว ลองจากที่ซ่อมมานะครับ ดูนะครับ อ่า ตรงนี้ไม่มีนะ ตัวนี้เครื่องเตรียมพร้อมใช้งานนะครับ ก็ปิดเนาะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ตรงนู้นเป็นบักเก็ตเงินเงิน ช่องนี้ พร้อมบดนะครับ กาแฟมี โอเค ช่องขึ้นไปแล้ว เปิดเครื่องมันจะขึ้นไปเนาะ ตรงนี้ก็ไม่มี เพราะว่า ยังไม่ได้กด อ่ะ ผมจะลองกดนะครับ
เห็นนั้นมาแล้ว
อันนี้ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกมันก็จะ ทำงานปกติ เพราะว่าเราเคลียร์กากกาแฟทิ้งไปหมดแล้ว มันต้องมาดูครั้ง กดครั้งต่อไปอะครับ จะเห็นผลเลยว่าไอ้กากกาแฟของ ก้อนเนี้ยมัน มันยังอยู่ที่เดิม แล้วมันไม่ได้โดนปัดเขี่ยทิ้งไปยัง เอ่อ ที่เก็บกากกาแฟเสีย เนาะ
นะครั้งที่สอง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้แก้วใหม่ เนี่ยโอเค เดี๋ยวนี้
เนี่ยยังใส่อ่า
เก็บไปก่อน
แต่ก็ยังใส่
อ่ะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อแต่น้ำเยอะ
โอเค เห็นไหม มันก็ยังไม่มีอะไร แสดงว่ามันยังอยู่ ตรงนี้ ใช่หรือไม่ นี่ครับ ก้อนทึบๆ ควันยังฉุยเลยเนาะ เห็นไหม โอเค นะครับว่าถ้าเกิดเราต้องกดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม กดปุ๊บ แน่นอนถาดกาแฟนี้ต้องมีกากกาแฟ อ่ะ กด อืม ดูแล้วน้ำค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนะเนี่ย โอเค อันนี้รอบที่สองนะครับ ถ้า ตาม ที่ส่งไปก็คือตัวนั้นน่ะมันไม่ตัด จากข้อสันนิษฐาน นี่ครับ แสดงว่ามันยังอยู่ที่เดิม นี่ไม่มีเลยแสดงว่ามันไม่ตัด ตัวเนี้ย มันไม่ตัด แสดงว่าผงกาแฟมันก็จะไปอยู่กองอยู่ตรงนี้ตลอด ทีนี้ถ้าบดใหม่มันก็จะอยู่ที่เดิม ใช่หรือไม่ อ่ะเดี๋ยวผมลองรอบที่สามให้ อ่าต่อเนื่องนะครับ กด
แต่กี่รอบมันก็ไม่ปัดออกไป ลง
อืม
ต้องปัดครั้งต่อครั้งอ่ะ มันยังใส่ไม่ใหญ่เลยเนี่ย อันนี้
แสดงว่าเนี่ยครับมันยังเห็นไหมกองอยู่ตรงนี้ เนี่ย ผง บดแล้ว นิ่งเลยครับอยู่ตรงนี้แหละ
นี่ใส่ไม่ใหญ่เลย ครั้งที่สามใหญ่เลย
อืม ผมลองถอดแล้วใส่ใหม่ก็ ไม่ได้นะ
ต้องทำยังไง
อ่า อ่ะโอเค มาดูกัน นู่นโอ้โห ตกมาหมดเลย ไอที่บดมาเมื่อกี้
อย่างเงี้ยดีเนี่ยผมจะสะเลย
นี่ เห็นไหมครับ ยนเลย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวปิดเครื่องนะครับแล้วก็ไอตัวนี้มันจะลงมาใช่ไหม ลงมาแล้วจะดูกันว่าตรงเนี้ยครับมันจะอยู่
ดีไงอ่ะ
ผมกดปิดแล้วนะ ปิดเครื่องก็จะทำความสะอาดใช่ไหมครับ อ่ะปิดเครื่องแล้ว อ่ะไอ้นี่ลงมา ผลเป็นไงครับนี่ ไอ้นู่นเป็นไงครับ นู่นตันอยู่นี่นี่ นี่ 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 นี่ไม่มีเลย นะครับ นี่ผลที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่มี นี่ยังยังอยู่ที่เดิมเลยก้อนแรก ที่ทำ นะ มันไม่ได้โดนปัดออกมานี่ เห็นไหม ตัวนี้แน่นอนครับ